วันนี้ทำภารกิจค่ะ มาทำบุญนะคะ วันเกิด ก็แวะมาที่นี่ก่อนนะคะ มาซื้อเอาแบบง่ายๆค่ะ แบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวโบมากับพี่สาวกับน้องสาว
เปนะ
เอาให้ลงทะเบียน
ฉีดฉีด ฉีดตะกร้าด้วยจับไปแล้ว มันเป็น
เอาสองอันไปเลย ครับ เอารถธรรมดาเนี่ยนะ ใส่ลังแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อเพิ่มนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจัดแบ่งสรรปันส่วนเพื่อไปสองที่
กำลังมันไม่ได้ติดตูดนะคะ
อ่าไม่เป็นไรครับ
เด็กๆเล่าแขกเองได้
ขอบคุณมากครับเยี่ยมเยี่ยม
ด้วยความที่พอคนเรามันกลับมาบ้านก็อยากอยู่สบายอยากสบายสบาย
นี่ที่แรกค่ะ นิดๆหน่อยๆนะคะเดี๋ยวเราจะไป
ใกล้บ้านไม่
อันนี้มาบริจาคให้กับบ้านลูกรักนะคะ ก็เป็นเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหา ผู้ใหญ่บ้านนะคะ อีกหนึ่งภารกิจค่ะ มา
เข้าอีกแล้ว ก็ไปติดอะไรไม่รู้ เขาบอกให้ไปชั้นสอง
เผาเผากระดาษแล้วก็ไปอะไร
ที่ชั้นสอง
เผา เผากระดาษแล้วก็ไป ธูปชั้นสอง
เห็นไหมมีชื่อ เอฟ ซี ด้วย เห็นไหม อืมอืม
ที่ยังเห็น โอ้ย นี่มันติดเร็วขนาดนั้น ชื่อเสียงโบโบจะก้องกังวานไกล
ก่อนแป๊บนึง โอเคค่ะ มาที่ที่สองแล้วนะคะ เสร็จภารกิจจากที่บ้านลูกรักนะคะ ก็ มอบให้กับเด็กๆแล้วนะคะ ก็มาบริจาค เอ่อโลงศพนะคะ ที่ที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปที่ที่สามกันนะคะ วันนี้ไป ลุยค่ะ พระอาทิตย์จะตกดินเลย ที่ที่สามค่ะ นี่ค่ะ คือเป็น ของผลไม้ที่ใช้ เป็นน้ำมันนะคะ ของผลไม้นะคะ น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็แฟบ แล้วก็ น้ำยา แล้วก็มีนมด้วย
เสื้อผ้าคนผู้ใหญ่
เล็กๆน้อยๆค่ะ แล้วก็มีเสื้อผ้าอันนี้ของอาแจ้เขามารวมด้วยนะคะ มีเสื้อผ้า ภารกิจเสร็จสิ้นหมดแล้วนะคะ วันนี้ก็ เหลือเพียงแค่นั่งกินข้าวค่ะ โอเค จบแล้วนะคะ ก็วันนี้ไปทำบุญมาครบแล้ว เอ๊ะ เจอกันวันหน้านะจ๊ะ อ้าว